สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ กับมะม่วงคลุกน้ำปลาหวานนะคะ ค่ะใครชอบความแซ่บแบบนี้นะคะ ก็มาลองทำตามดูนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มะม่วงเบามานะคะ เราซื้อมาในราคา 20 บาทนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาหั่นแช่น้ำเกลือกันก่อนนะคะ ค่ะน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนเกลือให้ละลายนะคะ ค่ะนำมะม่วงนะคะมาตัดหัวออกนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราหั่นมะม่วงเป็นชิ้นขนาดพอดีคำนะคะ หรือว่าหั่นตามขนาดที่เราชอบได้เลยนะคะ ค่ะเรานำมาแช่น้ำเกลือนะ เพื่อเอายางของมะม่วงออกนะคะ เวลาเราทานมะม่วงจะได้ไม่กัดปากนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็นำมาแกะเอาเม็ดมะม่วงนะคะ ออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะ หอมแดงนำมาหั่นซอยนะคะ หอมแดงประมาณสัก10หัวนะคะ ค่ะความเผ็ดนะคะก็ตามชอบได้เลยนะคะพริกจินดาแดงนะคะนำมาซอยนะคะ ค่ะเราใช้อยู่ที่ประมาณ15เม็ดนะคะ ค่ะกะปิหวาน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะน้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ ค่ะน้ำตาลเคี่ยวนะคะ 5 ช้อนโต๊ะ ค่ะคนกะปิกับน้ำตาลให้ละลายเข้ากันนะคะ ค่ะพริกป่นนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกซอยนะคะ ที่เราซอยไว้ค่ะ แล้วก็หอมแดงซอยนะคะ ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เข้มข้นสีสันนะคะ น่าทานมากค่ะ แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งฝอยนะคะ เราจะนำไปคั่วไฟให้มีความกรอบๆก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนำมาคลุกให้เข้ากัน ค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย แค่นี้ก็ได้น้ำม่วงน้ำปลาหวานแล้วนะคะ ค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็นำน้ำปลาหวานนะคะ มาคลุกกับมะม่วงเบานะคะ ค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แค่นี้นะคะ ก็น้ำลายสอแล้วนะคะ ค่ะโรยด้วยกุ้งแห้งเล็กน้อยนะคะ จัดใส่จานนะคะ เสิร์ฟได้เลย ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็ได้มะม่วงเบาคลุกน้ำปลาหวานนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆเอาไปลองทำตามดูนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ มีใครน้ำลายสอบ้างเอ่ย โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ